คำถามแรกคุณผู้ชมถามมานะคะ ติดแฮชแท็กมาด้วยว่า ask Adam นะคะ
อืม
ถามสองคำค่ะอาจารย์อดัมคำว่า look and watch ที่แปลว่าดูใช้ต่างกันยังไงคะสองคำนี้
เมื่อกี้ออกเสียงชัดเวอร์นะครับคำว่า look นะฮะให้เลอทักก่อนนะครับรักเธอ
ยังไงคะ
<laughs> เลอนะฮะ look นะฮะจะคล้ายสระเออนะครับไม่ใช่ look นะฮะลุกขึ้น no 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 look
Look.
look นะฮะ look
Look
ซึ่งเอาอย่างนี้นะฮะเราจะเปรียบเทียบคำว่า look กับคำว่ามองก็ได้นะครับในบางกรณีก็จะเป็นมองนะครับเช่นเราไม่ได้มองทีวีนะฮะเราก็ดูทีวีก็จะเป็น
ค่ะ อืม อืม
I watch TV watch ก็จะเหมือนดูนะฮะในกรณีของการดูทีวีแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
look ก็มันเป็นการมองแบบอาจจะแป๊บเดียวก็ได้นะครับอาจจะมองแป๊บเดียวแล้วก็หันไปมองอย่างอื่นเช่น
อืม
look over there
ค่ะ
look over there ซึ่งภาษาไทยอาจจะบอกว่าดูที่โน่นก็ได้มองที่โน่นก็ได้นะครับมันก็ในกรณีที่มันดูไม่นานนะครับก็จะเป็น
อืม
look นะฮะ look over there there's a dog can you see it อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าบอกว่า watch over there อย่างเงี้ยความหมายจะต่างไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ watch over there ก็คือมองหรือว่ามองดูตรงนั้นนานๆนะครับ
อืม
ก็เฝ้าดูตรงนั้นหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็น
เพ่งแบบนั่งจ้องแล้วก็บอกว่าเก็บรายละเอียดให้ได้
เพ่งใช่ ถูกต้องถูกต้องนะครับ เช่นถ้าเราขอเพื่อนให้เฝ้าของของเรานะครับ ก็จะเป็น Will you watch my stuff for me? Will you watch my stuff for me? ไม่ใช่ Will you look at my stuff for me
ก็จะทำแค่นี้นะคะ
นะฮะ
แล้วไงก็ดูแล้วนี่
<laughs> ใช่ถ้า look at my stuff ก็คือ โอเค I'm looking at it right now แต่ไม่ได้เฝ้าดูนะฮะ ถ้า watch ก็คือเฝ้าดูให้นะเฝ้าให้นะฮะ
อ๋อค่ะ
หรือว่าใช้กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กก็ได้นะครับ Will you watch my kids while I'm on vacation นะฮะ
ซึ่งเขาไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปดูลูกของฉันสิอะไรแบบนี้
<laughs> ใช่นะฮะก็จะหมายถึงว่าดูแลนั่นแหละดูแลนะฮะ
ดูแลให้หน่อย
หรือว่า Will you watch my dog while I'm on vacation?
ค่ะ
Vacation.
Vacation ไม่ใช่ vacation ใช่ไหม vacation นะซึ่งตอนนี้อดัมยังไม่มีลูกนะครับ แต่อนาคตก็จะฝากลูกไว้กับสู้จริงได้ไหม
คุณคิดดีแล้วเหรอคะว่าดิฉันจะไม่บอกว่าแกล้งทรมานลูกของคุณ
<laughs> Will you look after ถ้าเติมคำว่า after มันก็เปลี่ยนความหมายนะครับ เป็นดูแลนะครับ
ค่ะ
Will you look after my children อันนี้ได้นะครับ
อื ม
แต่ว่าถ้าเป็น look คำเดียวนะครับไม่ได้นะครับ หรือ look อาจจะแปลว่าดูในกรณีที่บอกว่าแบบดูดีหรือว่าดูไม่ดีนะครับ That looks good หรือ You look great today.
Thank you.
You don't look all that great today.
<laughs>
แซวนะครับดูดีมากนะครับ
ตัวอย่างไม่ดีค่ะ
You look great today อย่างนี้นะครับ
อืม
จะเป็น look นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ watch อีกความหมายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นดูหนังที่บ้านนะครับถ้า
อืม
ดูหนังที่โรงภาพยนตร์นะครับ ก็จะใช้คำว่า to see a movie เช่น I'm going to go see a movie สังเกตอันนั้นไม่เติมคำว่า and นะฮะ เพราะว่าชาวอเมริกันมักจะใช้คำว่า go
ขี้เกียจนั่นเอง
ถ้าขี้เกียจนะครับ ไม่ใช้ go And see ส่วนใหญ่ก็จะตัดออกนะครับ เป็น go see ครับ
ค่ะ
ใช้ซ้อนกันตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชาวอังกฤษก็จะบอกว่า go to see หรือว่า go and see นะฮะ
Go and อันนี้เราเคยพูดกันมาแล้วใน episode ก่อนหน้าที่มีคุณมาร์คแล้วก็คุณเกรซมาบอกว่าอเมริกันช่างขี้เกียจเหลือเกินทำไมถึงไม่เติมคำว่า
ใช่
and เข้าไปด้วย
<laughs> เติมก็ได้นะครับ Let's go and see a movie อันนี้คือที่โรงหนังนะครับ แต่ว่าถ้าดูที่บ้านนะครับ ก็ใช้คำว่า watch a movie ได้ I want to watch a movie at home tonight หรือ
ค่ะ
I want to see TV. No, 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 I want to watch TV.
อืม
TV ไหม No, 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 TV. Yes, I want to watch TV แบบชัดเวอร์นะฮะ
ก่อนจะหมดคำถามเวลาคำถามในช่วงนี้ค่ะ นึกถึงเมื่อกี้อาจารย์อดัมบอกว่าจะเอาลูกมาให้ช่วยดูแลใช่ไหมคะ ถ้าอาจารย์อดัมแทนที่จะพูดว่า watch แต่ว่าใช้คำว่า look เนี่ยมันจะเหมือนกับอวดลูกไหมคะ Would you look at my kid?
ก็ Would you look at him? He's so handsome อะไรเงี้ยได้นะฮะหรือ he's so cute หรือว่า would you ดูเขาสิอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นดูแลก็ look after. Will you look after my kids for me หรือ would you watch my kids for me อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือความแตกต่างที่คุณผู้ชมถามเข้ามานะคะ ว่าระหว่างคำว่า look watch รวมไปถึงคำว่า see ด้วยที่ภาษาไทยก็จะแปลว่าดูมองเห็นนะคะ แตกต่างกันอย่างไรบ้างในภาษาอังกฤษค่ะ อาจารย์อดัมคะคำถามข้อต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ในสังคมแบบทุกวันนี้นะคะ เราได้ยินกันบ่อยมาก ซึ่งก็คือสังคมแห่งดราม่าบนโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามข้อนี้นะคะ อาจารย์อดัมคำว่ามันดราม่ามาก ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
เดี๋ยวเราพูดถึงคำว่าดราม่าก่อนนะครับหนึ่งมันไม่ได้ออกเสียงว่าดราม่านะครับดราม่าจริง
ดราม่าดราม่า
ๆมันจะออกเสียงว่า drama นะครับ drama ซึ่งอันนี้มี dr ควบกล้ำตอนต้นคำนะครับ draw นะ